สวัสดีค่ะทุกท่านที่เข้ามารับฟัง ขอให้ดวงดาวจงพลิกฟื้นชีวิตของท่าน ขอให้ท่านจงมีแต่โชคลาภ เงินไหลนองทองไหลมา สุขภาพร่างกายแข็งแรง สุขล้นไปด้วยวาสนาบารมี ขอฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเปิดดวงรับพลังดีๆไปพร้อมๆกันนะคะ ท่านใดที่เข้ามารับฟังแล้วประสงค์อยากจะฝากดวงเพื่อรับความโชคดี แนะนำให้ท่านพิมพ์ชื่อเล่น และตามด้วยวันเดือนปีเกิดค่ะ สำหรับวันนี้เราจะมาเปิดดวงและลักษณะเด่นของผู้ที่เกิดปีขาล สัญลักษณ์คือเสือ ดวงดาวอยากจะบอกอยากจะเตือนสิ่งใด ขอให้ท่านตั้งใจฟังอย่างมีสติ และโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ คนเกิดปีขาลนั้นเกิดมาเพื่อเป็นผู้นำอย่างแท้จริงนะคะ นอกจากนั้นยังมีจิตใจที่สูงส่งและกล้าหาญ คนเกิดปีขาลคือนักสู้ผู้กล้าหาญที่สามารถต่อสู้ได้จนหยดสุดท้าย เพื่อสิ่งที่ถูกต้อง แม้บางทีจะดูเห็นแก่ตัวไปบ้าง ในเรื่องเล็กๆน้อยๆ แต่จริงๆแล้วนะคะ คนเกิดปีขาลนั้นใจกว้าง บุคลิกอันน่าเกรงขามแต่ดึงดูดใจในเวลาเดียวกัน ก็ทำให้ใครๆต่างพากันหลงไหลนะคะ คนเกิดปีขาลนั้นมีความมั่นใจในตัวเองสูง และบางครั้งก็มั่นใจจนเกินไป เพราะว่าอะไร เพราะว่าคนเกิดปีนี้นะคะ ยังไงก็ชอบที่จะเป็นผู้ควบคุม แม้ว่าบางทีนะคะ อาจจะมีคนพยายามที่จะเข้ามาควบคุมเขาก็ตาม แต่ก็ไม่สามารถทำได้ค่ะ เนื่องจากว่าคนเกิดปีขาลนะคะ เป็นคนที่รีบทำอะไรให้เสร็จเร็วๆเสมอ ดังนั้นเพื่อนนะคะจึงตามไม่ค่อยทัน คนเกิดปีขาลชอบทำงานคนเดียวค่ะ เหมือนกับเสือนะคะ เป็นพวกที่ทำงานขยันและคล่องแคล่ว ถ้ามอ เอ่อ ถูกมอบหมายให้ทำงานสำคัญสำคัญนะคะ ก็ไม่ต้องห่วงเลย คือคนเกิดปีขาลน่ะ เขามีประสิทธิภาพของเขาอยู่แล้ว เอาอยู่ได้กับทุกสถานการณ์ค่ะ เรามาดูกันว่าดวงชะตาของผู้ที่เกิดปีขาลในสัปดาห์สุดท้ายของเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จะเป็นอย่างไรไปติดตามรับชมพร้อมๆกันค่ะ ดวงการงาน การงานถือว่าดีนะคะ ช่วงนี้มีอารมณ์ศิลปิน ให้นำมาสร้างสรรค์ผลงานที่ไม่เหมือนใครนะคะ มีแต่กัลยาณมิตรอยากจะร่วมงานกับเรา แล้วก็อยากจะเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในงาน ดังนั้นนะคะ งานก็เลยออกมาดี แล้วก็นำไปสู่ความสำเร็จนะคะ สามารถสร้างรายได้ให้กับคนเกิดปีขาลได้มากพอสมควร ส่วนเรื่องการเงินนะคะ การเงินถือว่า ช่วงนี้หมุนเวียนได้ดีค่ะ แม้ว่าอาจจะใช้จ่ายช่วงสงกรานต์ไปมากพอสมควรนะคะ แต่ก็ไม่ถึงกับว่าขั้นวิกฤตนะคะ รายได้ยังสามารถคล่องตัวได้เรื่อยๆ ส่วนดวงความรักนะคะ คนมีคู่ที่ทำธุรกิจร่วมกัน ช่วงนี้เฮงมากๆนะคะ อารมณ์ดีคุยกันสนุก ส่วนคนโสดอาจจะเจอสายเปย์เข้ามาบ้าง แถมจริงใจกับเราอีกต่างหาก ดังนั้นนะคะ พยายามศึกษาดูใจ ไม่แน่เขาคนนี้อาจจะใช่คนที่จะมาใช้ชีวิตร่วมกับเราในอนาคต ดวงสุขภาพ คนเกิดปีขาลนะคะ ถือว่าสุขภาพดีนะคะ ช่วงนี้ไม่น่าเป็นห่วงเหมือนกัน สุขภาพดีทั้งกายและใจสดใสมากๆค่ะ การเสริมดวงแก้เคล็ดนะคะ แนะนำให้ใส่เครื่องประดับนะคะ หาทริปเดินทางท่องเที่ยว ไปทำบุญหลายๆที่นะคะ ที่เราไม่เคยไป พยายามผ่อนคลายในการทำงานบ้างนะคะ สุดท้ายนี้ขอให้ทุกท่านมีสติในการดำรงชีวิต คิดสิ่งใดหวังสิ่งใดขอให้ดวงดาวจงประทานแก่ท่าน ขอให้ท่านเฮงๆรวยๆตลอดปี สองห้าหกเจ็ด และตลอดไป หากท่านประสงค์จะทำบุญขอเพียงท่านกดถูกใจ กดแชร์หนึ่งครั้ง ก็เปรียบเสมือนท่านได้ทำบุญใหญ่แล้วนะ ขออนุโมทนาสาธุบุญกับชาวปีขาลทุกๆท่าน สวัสดีค่ะ